สวัสดีครับ วันนี้มาดูปลาสีม่วงกันครับ เป็นลูกเพาะนะครับ ออกเป็นม่วง ม่วงสายรุ้งนะครับ นะฮะดูความงามเขาฮะ สวยงามมาก เพาะมาตั้ง3 ปีกว่าครับ คัดสายพันธุ์มาครับ บีดมานานมากกว่าจะได้ตัวนี้ ทั้งคอก50ตัวได้ตัวเดียว ดูฮะดูฮะดูความงามฮะโอ้โห beautiful มากเลยครับ เครื่องเขาดีฮะตะกงตะเกียบดีฮะ แต่ว่าติดที่ยังหูยังไม่ขึ้นสีม่วงนะครับ กับ หน้ายังไม่เต็มขาดไปนิดนึง ต้องพัฒนาต่ออีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูตัวเมียฮะ ถ้ามีตัวเมียที่ เกล็ดเต็มๆหน่อยนะฮะ ขึ้นหูสวยๆเลยนะฮะ เอามาผสมได้เลยนะครับผม ผมเปิ้ลหงส์แดงรายงานนะครับ beautiful มากเลยครับ ตัวนี้สีม่วงครับ ม่วงสายรุ้ง ชื่อเจ้าม่วงมหากาฬนะครับ ดูความงามครับ เกินคำบรรยายจริง งดงามมากฮะ ขนาดยังไม่กางครับ นี่ถ่ายตอนกลางคืนก็ค่อนข้าง ตื่นนิดหน่อยฮะ ปลา ถ่ายช่วงคืน ปลาง่วงนอน